เอางานวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ผมบรรยากาศ
เอายางวงมา
งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
อ้าวใครเป่าลูกโป่งแล้วก็มาอยู่หน้าเวที เดี๋ยวเราจะเปิด
งานวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ผมท่านพระครูสุดเขตนะครับ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ งานวันเด็กแห่งชาตินะครับ ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ผมขณะนี้น้องๆหนูๆก็
แล้วมาอยู่หน้า
เริ่มมากันแล้วนะครับ ผมตอนนี้
มาเป่าแล้วมาอยู่หน้าเวทีเลย เดี๋ยวเราจะเปิด การ ละเล่นประวันเด็ก 2569
งานวันเด็กนะครับ ผมวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ตอนนี้แจกลูกโป่งนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ เป่าลูกโป่งกันนะครับผม งานวันเด็กนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม ท่านพระครูสุดเขตนะครับ เจ้าคณะอำเภอทุ่ง เจ้าวาดวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ จัดงานวันเด็กครับ เป่าลูกโป่งนะครับ เตรียมที่จะเปิดงานวันเด็กนะครับ
ใครทำบัตรลงทะเบียนตกนะคะ มารับได้ที่พี่แต้วนะคะ
อ้าวถือไว้ก่อน รอยางวงก่อน
งานวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผมตอนนี้น้องๆเป่าลูกโป่งนะครับ รอเปิดงานวันเด็กเป็นทางการนะครับผม งานวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ของขวัญมากมายนะครับผม จากสนับสนุนจากมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับ ท่านพระครูสุดเขตนะครับ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยมครับ รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับผม ได้ทุกคนครับ ใครที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ได้ทุกคนนะครับ งานวันเด็กนะครับ งานวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ได้ของรางวัลทุกคนครับวันนี้
ใครที่รับลูกโป่งแล้วมาอยู่หน้าเวทีได้เดี๋ยวเราจะเปิดงานวันเด็กก่อน
รับยังลงได้เลยนะลูก
บรรยากาศครับงานวันเด็กครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม เด็กๆมากันเต็มวัดแล้วครับผมงานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมครับวันที่ 10 มกราคม 2569 นะครับ ด้านนี้ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เอาด้านนี้ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ นำน้ำมาแจกนะครับด้านนี้ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับแจกน้ำนะครับผม แจกน้ำแจกน้ำมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับผมแจกน้ำโอเลี้ยงนะครับ งานวันเด็กนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ โอ้ยหม้อใหญ่ครับกินทั้งวันครับวันนี้ บรรยากาศครับงานวันเด็กนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม
ที่รับไอศกรีมน้ำดื่ม อาจารย์ก็จะเมตคุณมาทางนี้บ้างจับรางวัล
งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ให้แจกน้ำก่อนนะครับ
งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
อย่าให้มันท่วม ยกลงพื้นเลยเราห้ามยา
งานวันเด็กครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ก็แบ่งเพื่อนๆที่ไม่ได้ด้วยนะลูก
ตอนนี้ส้มตำส้มตำครับรอแล้วครับผม แจกน้ำครับมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับตอนนี้ แจกน้ำแจกน้ำ
อันนี้เป็นการ
แจกน้ำนะครับมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับ แจกน้ำนะครับแจกน้ำงานวันเด็กนะครับ มูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับผม
จะแจกคุณยิ้มก่อน
งานวันเด็กนะครับมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับ
คุณยิ้มก่อน
เอาด้านนี้ไอศครีมครับตักแล้วครับผมด้านนี้ ด้านนี้ไอศครีมตักแล้วครับเข้าแถวรอไอศครีมแล้วนะครับผม
เราต้องทำแบบนี้
งานวันเด็กครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับเด็กๆมาเต็มวัดเลยครับผมวันที่10 มกราคม 2569นะครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับ
3 4ลาย
งานวันเด็กนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ที่เรารับอาหาร
เด็กๆมารับอาหารนะครับผมงานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
นะลูก
เด็กๆมารับอาหารนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ลายเซ็น
งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
เริ่มร้อนแล้วแจก ก่อนแจก
เด็กๆมารับอาหารนะครับงานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ให้น้องกันให้เสร็จก่อน กระเป๋าลูกคนไหนตกน้ำมา
เด็กๆมารับอาหารนะครับ
รับได้นะแล้วก็บอกว่าใคร
ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับนำ
ก็เอาใส่
อาหารมาแจกเด็กๆครับวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับวันที่10 มกราคม 2569นะครับตอนนี้ได้ทุกคนนะครับ
3 4มาหรือยัง
เด็กๆมารอรับอาหารนะครับงานวันเด็กนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ร้อนนะตอนเช้าหนาวมาก ตอนเช้าอากาศหนาวมาก ตอนเช้าอากาศหนาว ตอนกลางวันเริ่มจะร้อน
เด็กๆรับอาหารนะครับ
แอร์เคลื่อนที่ ถ้าลูกกินน้ำเสร็จแล้วก็เอาแก้วไปใส่ถุงขยะแล้วลูกอย่าเอาวางไว้แล้วก็น้ำคว่ำนะ ถ้ากินเสร็จแล้วหรือว่ากินไม่หมดก็เอาไปเททิ้งก่อนแล้วก็ใส่ขยะ
เด็กๆมารับอาหารนะครับ
แก้วน้ำที่เหลือ
งานวันเด็กนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
กินแล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะลูกรักษาความสะอาด
งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผมเด็กๆมารอรับอาหารนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ เด็กๆมารอรับอาหารนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากนะครับนำอาหารมาเลี้ยงลูกๆนักเรียน งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ นำมาหงอาหารนะครับมาแจกลูกๆนักเรียนนะครับส้มตอกส้มตำนะครับ ส้มตำน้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 ำนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากครับ นำส้มตำนำอาหารมาเลี้ยงลูกๆครับ เอาท่านพระครูนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมแจกของขวัญวันเด็กนะครับ
31
แจกของขวัญวันเด็กนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
31 ถึง 40 รับ gift set gift set gift
แจกของขวัญวันเด็กนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานวันเด็กวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
31 ถึง 40 หมดหรือยัง ต่อไป 41 ถึง 50
ไปได้มันก็แจกอีกนะลูกเดี๋ยวก็แจกอีก
ทั้งลายเซ็นทั้งตราประทับและว่างเปล่ามาได้เลยลูก
มากับใคร ฮะ เหรอ เดี๋ยวเขาจะแจกรางวัลนี่ รอรับรางวัลอีก
ให้กูเหรอ ให้จริงดิ ให้จริงเพื่อน
โอ้ย น่ารักจังเลย
หรือยัง เมื่อกี้ 51 ถึง 60
เออ ไปเลย ไปเลย เอาไปแลกก็ได้หรอก
51 ถึง 60
ถือไว้ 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 ไปแลกอีกได้
งั้นก็เอาแลกไว้เลย
เออ เอาไปแลกเลย
เอาไปแลกได้ไหม
ได้ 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 เอาไปแลกเลย รอ 40 ก่อน
รอ 40 มาเลย
รอก่อน รอก่อน
หวีผม เดี๋ยวหวี
รอก่อน
อุ้ย หวีได้ด้วยอ่ะ 120 ก่อน เสร็จแล้ว
40 ก็